ไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรักรถไฟไทยนะครับ หรือช่องปราจีนบุรีสเตชันนะครับ วันนี้มาพบกับขบวน ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพนะครับวันนี้ เตรียมจะรับห่วงของห่วงที่นี่นะครับ
ผู้โดยสารเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาทางที่1และยืนชิดขอบชานชาลาทางที่1มากเกินไปโปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
นี่นะครับ วันนี้ใช้รถน่าจะเป็นอัลตอมนะครับ
เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาทางที่1และยืนชิดขอบชานชาลาทางที่1 มากเกินไป
น่าจะเป็นอัลตอมเครื่อง
โปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
MTU นะครับ น่าจะเป็น MTU นะครับวันนี้ไม่รู้หมายเลขอะไรนะครับอัลตอม นาต้อมครับนาต้อม มาแล้วครับ
ผู้โดยสารเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาทางที่1และยืนชิดขอบชานชาลาทางที่ 1มากเกินไปโปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
มาแล้วครับ นาต้อม เครื่อง MTU นะครับ เกมรับห่วงนะครับ C120 นะครับ นี่นะครับอัลตอม นี่นะครับ ด่านบ้านคลองลึกนะครับ
ผู้โดยสารโปรดฟังขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
4102นะครับเครื่อง MTU นี่นะครับอัลตอม ความยิงไป อัลตอมครับ เนี่ยครับอัลตอม ไปแล้วนะครับ อาตอมนะครับ ขบวนมันจะสั้นไปหน่อยนะครับวันนี้ ย้อนแสงเลย ไปแล้วครับ ออกจากปราจีนบุรีไปแล้วครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ขบวนนี้ซึ่ง ออกจากปราจีนบุรีน่าจะถึงนู่นประมาณ2 ทุ่มนะครับ น่าจะถึงกรุงเทพนะประมาณ2 ทุ่ม ในกี่โมงประมาณนะครับประมาณ2 ทุ่ม หรือไม่ก็ทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ครับ เป็นคลิปรีอาร์ตสั้นๆนะครับวันนี้ เชื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กับช่อง ปราจีนบุรีสเตชันครับ แล้วเดี๋ยววันหลังวันหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ